จัดแล้วนะครับคารมเสียงใหญ่นะครับผม เสือภูเขาจัดแล้วนะครับ กับวันนี้นะครับผม นี่ครับ คารมเสียงใหญ่หอยโอโต้นเลยครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ที่รักและชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมป๋าหยัดนกเขาใหญ่ขุขันธ์ครับผม วันนี้ก็ออกหมายเหมือนเดิมนะครับพาเจ้าเสือภูเขามาต่อเพนียดครับเพนียดบ่วงครับ หมายวันนี้ก็อากาศร้อนครับคอยดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็จะต่อตามสายเลาะไฟแถวหมู่บ้านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ออกหมายกัน2คนกับอาจารย์เหมือนเดิมครับผมอาจารย์ที่เคยไปด้วยกันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ ก็มากับเจ้าเสือภูเขาเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ ให้การต้อนรับแล้วก็ติชมนะครับในทางช่อง YouTube ของผมนะครับก็ฝากอาจารย์ ท่านใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปที่ผมจะลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ขอนานๆวันสองวันเว้นวันครับเพราะอากาศไม่ดีครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับ นี่ครับ อากาศนะฮะ ก็จะต่อทาง เลาะป่ายางไปตามข้างทางตาม พุ่มไม้ที่มีสายไฟครับผม ที่เราเลาะตามทางไปนะครับก็ดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า เพิ่มการเสียเวลาไปครับจะได้มีตัวเปล่าไปครับผม
คารมเสียงใหญ่เข้าข้างหน้าแล้วครับ จะโดดเลยครับวิ่งเข้าใส่แล้ว โดนครับ เข้าข้างสายไปแล้ว กระโดดครับมองแล้วปุ๊บ เรียบร้อยครับคารมเสียงใหญ่ครับตัวนี้ จัดแล้วนะครับคารมเสียงใหญ่นะครับผม เสือภูเขาจัดแล้วนะครับ กับวันนี้นะครับผม นี่ครับ คารมเสียงใหญ่หอยโอโต้นเลยครับ แป๊บนึงครับผม เต็มสองแข้งครับผมอาจารย์ ตัวนี้คารมเสียงใหญ่เลยนะครับผม สองแข้งเต็มๆครับผม นี่ครับ โอเคครับผม